โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีเป็นโครงการหนึ่งที่รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณเกือบ 10,000 ล้านบาท ในปีงบประมาณ 2561 ให้ทุกจังหวัด เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั่วประเทศ โดยกรมการพัฒนาชุมชนเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ทั้งนี้กิจกรรมในโครงการสามารถสร้างผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ทำให้เกิดการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งผู้ร่วมโครงการและประชาชนทั่วไป ในชุมชนมีช่องทางสร้างอาชีพและรายได้จากการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในชุมชนได้ จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีดังต่อไปนี้ บ้านห้วยฮีหมู่ที่ 8 ตำบลห้วยปูลิง เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีสัญญาณมือถือของคนชาวเผ่ากะเหรี่ยง ที่เรียกตนเองว่าปากากยอ ชาวบ้านทำอาชีพการเกษตรมีการทำไร่หมุนเวียน แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนดอยปุยหลวง น้ำตกห้วยฮี สัมผัสวิถีชีวิตชาวปากากยอ เดินป่าศึกษาธรรมชาติและแหล่งเรียนรู้การทำการเกษตร สินค้าชุมชน กาแฟสดอาบาริก้า ผ้าทอกะเหรี่ยง บ้านป่าปูหมู่ที่ 2 ตำบลผาบ่อง เป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นราว 80 กว่าปี มีประชากรประมาณ 2,000 คน ส่วนใหญ่ทำอาชีพการเกษตร สถานที่ท่องเที่ยว สะพานบ้านป่าพุกราบไหว้รอยพระพุทธบาท เยี่ยมชมกลุ่มหัตถกรรมพื้นบ้าน ผ้าทอกะเหรี่ยง สินค้าชุมชน ผ้าทอกะเหรี่ยง บ้านนาปลาจาดหมู่ 4
ตำบลห้วยผา ตั้งเมื่อปี 2380 เป็นชุมชนชาวไทยใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบหุบเขาลำแม่น้ำไซฮี พื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณ แหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสือ น้ำตกห้วยปุดผาด วัดนาปลาจาด เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ชุมชนหมู่บ้าน สินค้าชุมชนกล้วยตากปลาแดดเดียว บ้านนาป่าแปก หมู่ที่ 4 ตำบลหมอกจำแป ตั้งอยู่บริเวณที่ราบหุบเขาสูง อยู่ในบริเวณใกล้อุทยานแห่งชาติปางอุง มีอากาศเย็นทั้งปี มีป่าอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่เป็นป่าสน แหล่งท่องเที่ยว วัดนาป่าแปก ชมวิถีชีวิตและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของชุมชน เที่ยวชมไร่องุ่นหวาน สินค้าชุมชน ผักบุ้งม้ง เครื่องจักสานไม้ไผ่ บ้านหนองเขียวหมู่ที่ 10 ตำบลห้วยโป่ง เป็นหมู่บ้านที่ก่อตั้งมาประมาณ 200 กว่าปี ชาวบ้านในหมู่บ้านมีการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งท่องเที่ยวทะเลสาบหนองเขียว อ่างเก็บน้ำหนองเขียว เยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าหนองเขียว สินค้าชุมชนเครื่องจักสานผ้าทอ บ้านแม่ลาน้อยหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ลาน้อย เดิมเป็นที่ตั้งของชาวละว้า เป็นหมู่บ้านโอบล้อมด้วยภูเขาธรรมชาติสวยงามของขุนเขาและทุ่งนาสีเขียว แหล่งเรียนรู้ในชุมชน กลุ่มทอผ้าบ้านแม่ลาน้อย กลุ่มจักสานคุบไต สินค้าชุมชนผ้าทอไม้กวาด บ้านวังคันหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ลาน้อย เป็นชุมชนที่อาศัยอยู่หลายชาติพันธุ์ ทุกชนเผ่ามีการอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มอยู่ติดกับลำน้ำยวม
แหล่งท่องเที่ยว ไหว้พระวัดบ้านวังคัน ล่องเรือยางน้ำยวม แม่น้ำวังคัน ชมธรรมชาติต้นไม้ป่าลำธารภูเขาที่ยังคงสวยงาม สินค้าชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงเครื่องจักสาน บ้านดงหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยห้อม มีธรรมชาติ เป็นป่าชุมชน ป่าต้นน้ำ มีทิวทัศน์นาขั้นบันได เที่ยวชมป่าชุมชน มีการปลูกพืชสมุนไพรไว้รักษาโรค ชาวบ้านอยู่ร่วมกันแบบระบบเครือญาติ แหล่งท่องเที่ยว
ไหว้พระวัดบ้านดง ชมเสาสะก้าง ไหว้ศาลผีประจำหมู่บ้าน สินค้าชุมชนผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าทอขนแกะ บ้านทุ่งรวงทองหมู่ที่ 10 ตำบลแม่ลาน้อย เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปของชุมชน แหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งรวงทอง น้ำตกดาวดึง วัดทุ่งรวงทอง สินค้าชุมชนแคบหมูกล้วยฉาบ บ้านละอูหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยห้อม เป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อมด้วยภูเขา มีวิวทุ่งนาขั้นบันได เป็นภูเขาสูงใหญ่ มีโฮมสเตย์สัมผัสกับบรรยากาศดีๆ แหล่งท่องเที่ยววัดบ้านละอู ชมการทำเครื่องเงิน ชมศูนย์เรียนรู้การทอผ้าของชุมชน ชมวิวพระอาทิตย์ตก ทะเลหมอก จุดชมวิว องค์พระใหญ่ สินค้าชุมชนเครื่องเงิน บ้านทุ่งพร้าวหมู่ที่ 4 ตำบลแม่เสรียง เป็นชุมชนต้นแบบด้านการปลูกพืชสมุนไพร แหล่งท่องเที่ยว วัดพระธาตุจอมทอง ชมแนวกำแพงเมืองยวนโบราณ ชมการปลูกพืชผักสมุนไพรปลอดสารพิษ สินค้าชุมชน ดอกไม้ประดิษฐ์ บ้านแม่เหาะหมู่ที่ 4 ตำบลแม่เหาะ เป็นชุมชน2ชนเผ่า ส่วนใหญ่เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงและชาวม้ง นับถือศาสนาคริสต์ พุทธ และนับถือผี ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำการเกษตรแบบผสมผสานแหล่งท่องเที่ยว ไหว้พระวัดบ้านแม่เหาะ ชมทะเลหมอกและพันไม้นานาชนิดที่ดอยกลิโจ๊ะ ดอยสิงห์ ชมทุ่งบัวตอง สินค้าชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงกาแฟ บ้านพามอลอหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านกาด ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงเผ่าสกอ มีการนับถือศาสนาพุทธและนับถือผี ยึดถือปฏิบัติตามประเพณีสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ แหล่งท่องเที่ยววัดพระธาตุจอมมอน ชมกลุ่มทอผ้า ผ้ามอลอ ชมวิถีชีวิตในชุมชนและชิมอาหารพื้นเมือง สินค้าชุมชนเครื่องประดับที่ทำจากเงิน บ้านท่าข้ามหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกาด เป็นชุมชนที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการบริหารงานของหมู่บ้าน ตลอดจนเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ แหล่งท่องเที่ยววัดท่าข้ามใต้ วัดท่าข้ามเหนือ ชมการแสดงพื้นเมือง ชิมอาหารร้านลาบ ร้านก๋วยเตี๋ยวท่าข้าม
สินค้าชุมชน โคมพื้นเมืองดอกไม้จันทน์
บ้านป่าแป้ หมู่ที่ 3 ตำบลป่าแป้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมด้วยผืนป่าเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แหล่งท่องเที่ยวชมการทอผ้าจากดอกฝ้าย ชมศูนย์เรียนรู้การทำเครื่องจักสาน ไหว้พระสำนักสงฆ์ชมอุโบสถแบบศิลปะล้านนา สินค้าชุมชนผ้าทอเครื่องจักสาน บ้านไร่หมู่ที่ 2 ตำบลศพบ่อง ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2518 มีการอาศัยอยู่ร่วมกันหลายชนเผ่า มีการประกอบอาชีพทำไร่ปลูกพืชผสมผสาน ภายในพื้นที่ของหมู่บ้านเต็มไปด้วยธรรมชาติและแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ ตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยว ชมพิพิธภัณฑ์บ้านไร่
ไหว้พระวัดบางป่าผ้า
ชมเพิงผาผีแมนบ้านไร่ ถ้ำพุทโธ ถ้ำน้ำบ่อผี สินค้าชุมชน กาแฟบาริก้า ขนมดอกจอก บ้านผามอนหมู่ 4 ตำบลถ้ำลอดเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวลาหู่ มีการอาศัยอยู่รวมกันอย่างเป็นชนเผ่า อาชีพส่วนใหญ่ทำการเกษตร ปลูกพืชเศรษฐกิจหมุนเวียนไปตามฤดูกาล แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวดอยสุขสบาย ชมทัศนียภาพและวิถีชีวิตในชุมชน เดินป่าชมภูเขาหินปูนหุบเขา สินค้าชุมชนน้ำพริกลาหู่ไก่หลาม บ้านถ้ำลอดหมู่ที่ 1 ตำบลถ้ำลอด เป็นหมู่บ้านที่มีแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่มีอายุประมาณ 2,000 กว่าปี อยู่ในความดูแลของเขตรักษาสัตว์ป่าลุ่มแม่น้ำปาย แหล่งท่องเที่ยวถ้ำลอด และล่องแพถ้ำลอด และชมทะเลหมอกสัมผัสความหนาวเย็นที่ดอยสันวัวตอ สินค้าชุมชนกล้วยฉาบน้ำพริกคั่วทราย
บ้านจาโบหมู่ที่ 4 ตำบลบางป่าผ้า ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวลาหู่ เป็นชุมชนขนาดเล็กที่เงียบสงบ มีประชากร 226 คน มีเอกลักษณ์ด้านภาษาและการแต่งกาย อาชีพทำนาทำไร่เลี้ยงสัตว์
แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ภูผาหมอก ร้านกาแฟเด็กดอย ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ สินค้าชุมชนกาแฟก๋วยเตี๋ยว บ้านแม่ละนาหมู่ที่ 1 ตำบลบางป่าผ้า เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาช้านานอายุกว่า 200 ปี ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่และเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา มีความอุดมสมบูรณ์สูง แหล่งท่องเที่ยว ไหว้พระวัดบ้านแม่ละนา เดินป่าชมธรรมชาติ ชมกล้วยไม้และเฟิร์น นอนพักโฮมสเตย์ ชมวิวนาข้าว ชมถ้ำแม่ละนา ถ้ำปะการัง สินค้าชุมชนผ้าทอน้ำมันงา บ้านแม่ทะลุหมู่ที่ 5 ตำบลสบเมย ตั้งอยู่ที่ราบเชิงเขา มีชาวบ้านประมาณ 602 คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกขุนห้วยแม่ทะลุ พระธาตุดอยจ๋อ ถ้ำค้างคาว หินค้อง ถ้ำปลา ผาผึ้ง สินค้าชุมชนกล้วยฉาบ จานไม้ ผ้าทอกะเหรี่ยง บ้านผาผ่าหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ตักตวน เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้อย่างดี มีวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชน ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ อาชีพทำการเกษตร แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน วัดผาป่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สินค้าชุมชน หน่อไม้เผา แคบหมูน้ำพริกกระป๋อง บ้านแม่สามแลบหมู่ที่ 1 ตำบลแม่สามแลบ หมู่บ้านตั้งอยู่มาประมาณ 60 ปี มีชาวไทยใหญ่ ชาวมุสลิม ชาวกะเหรี่ยง สภาพพื้นที่เป็นภูเขาป่าไม้ มีประชากร 794 ครัวเรือน แหล่งท่องเที่ยวสักการะพระธาตุสามแลบ ล่องเรือชมความงามของลำน้ำสองฝั่งแม่น้ำสารวิน ชมอุทยานแห่งชาติสารวิน สินค้าชุมชนเครื่องจักสานผ้าทอกะเหรี่ยง
บ้านเลโก้หมู่ที่ 1 ตำบลสบเมย เดิมเป็นหมู่บ้านชาวเผ่ากะเหรี่ยงโบ ซึ่งตั้งอยู่บนหุบเขาเลโก้ และตั้งหมู่บ้านเป็นหลักแหล่งใกล้ดอยผาตั้ง ประกอบอาชีพการเกษตร มีรายได้พอประมาณ ยังเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แหล่งท่องเที่ยวชมวิถีชีวิตชุมชนบ้านเลโก้และชมธรรมชาติป่าไม้ภูเขาดอยผาตั้ง ชมกลุ่มหัตถกรรมบ้านเลโก้ สินค้าชุมชนเครื่องจักสานพริกกะเหรี่ยง บ้านแม่ขะตวนหมู่ที่ 2 ตำบลสบเมย เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ พื้นที่ของหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นภูเขาและป่าไม้ มีบ้านอยู่ที่พื้นราบ แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน วัดบ้านแม่ตะควร อ่างเก็บน้ำแม่ตะควร สินค้าชุมชน ผ้าตะกะเหรี่ยง น้ำพริกกุ้ง
บ้านต่อแพหมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา เป็นหมู่บ้านเส้นทางประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 การเดินทัพของญี่ปุ่น ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ อาชีพเกษตร แหล่งท่องเที่ยววัดต่อแพ พระธาตุเก่าดอยเวียง ชมบ้านไทยใหญ่โบราณ กิจกรรมเดินป่าชมธรรมชาติบนเส้นทางประวัติศาสตร์ สินค้าชุมชนหมวกสานเสาวรส
แม่อู่คอหมู่ที่ 6 ตำบลแม่อู่คอ มีสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชัน เป็นแหล่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนมากเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง มีอาชีพทำนา ทำสวน ทำไร่ แหล่งท่องเที่ยวทุ่งบัวตอง ดอยแม่อู่คอ บ้านพักโฮมสเตย์ สินค้าชุมชนสร้อยคอลูกปัด บ้านปางตองหมู่ที่ 3 ตำบลแม่อู่คอ มีชนเผ่ากะเหรี่ยงและชนเผ่าม้งซึ่งอาศัยอยู่รวมกันมีความรักความสามัคคี มีการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ประชาชนส่วนใหญ่ทำการอาชีพการเกษตร แหล่งท่องเที่ยวชมดอยดอกบัวตองที่ดอยแม่อู่คอ ร่วมกิจกรรมปลูกป่าและเรียนรู้การทำกาแฟสดจากชุมชน สินค้า ผักบุ้งม้ง เครื่องจักสาน
บ้านหัวแม่สุรินทร์หมู่ที่ 2 ตำบลแม่อู่คอ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าปกากยอที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร ชาวบ้านส่วนใหญ่อยู่กันอย่างเรียบง่าย แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกแม่สุรินทร์ เที่ยวชมวิถีชีวิตชนเผ่าปกากยอ สัมผัสธรรมชาติ และจิบกาแฟนั่งชมฝูงชะนีนกเงือก สินค้าชุมชนผ้าทอลูกแก้วเสื้อกะเหรี่ยง บ้านห้วยต้นนุ่นหมู่ที่ 4 ตำบลแม่เงา เป็นหมู่บ้านชนเผ่าปากากยอ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ มีวิถีชีวิตเรียบง่าย เคยเป็นเส้นทางทหารญี่ปุ่นถอยทัพติดชายแดนไทยและพม่า แหล่งท่องเที่ยวด่านห้วยต้นนุ่น
ชมโบสถ์คาทอลิก ชมต้นผงชูรสดอย ต้นกำเนิดผงชูรส สินค้าชุมชน ผ้าทอ เครื่องจักสาน บ้านแพมบกหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งยาว เป็นชุมชนท่องเที่ยวที่เงียบสงบด้วยป่าภูเขาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีทัศนียภาพที่ดีในชุมชน มีวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวไทยใหญ่ แหล่งท่องเที่ยวสะพานบุญโขกู้สุย จุดชมวิวดอยเมี่ยง ร้านกาแฟกลางทุ่ง สัมผัสวิถีชีวิตในชุมชน สินค้าชุมชนน้ำพริกคั่วไทย ข้าวเกรียบเกษตร
บ้านท่าปายหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ฮี เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ปัจจุบันเป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติภูเขาทุ่งนาและวิถีชีวิตของชาวบ้านยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ แหล่งท่องเที่ยวไหว้พระวัดท่าปาย โป่งน้ำร้อนท่าปาย ล่องเรือชมแม่น้ำปาย สินค้าชุมชนผ้าทอผ้ามัดย้อม บ้านแม่เย็นหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ฮี ชาวบ้านมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย เป็นหมู่บ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเหมาะแก่การพักผ่อน ชาวบ้านมีอัธยาศัยดี แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกแม่เย็น วัดแม่เย็น กลุ่มผ้าพันคอและหมวกไหมพรมบ้านแม่เย็น สินค้าชุมชน กาแฟ
ไข่เค็ม บ้านน้ำหูหมู่ที่ 5 ตำบลเวียงใต้ เป็นหมู่บ้านไทยใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ปัจจุบันมี 3 ชนเผ่า ชุมชนไทยใหญ่ ชาวจีนยูนาน ชาวเขาเผ่าลีซอ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย
เป็นชุมชนเข้มแข็งดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีความรักความสามัคคีต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส แหล่งท่องเที่ยววัดน้ำฮูชมชุมชนวัฒนธรรมชาวจีนยูนาน สินค้าชุมชนรองเท้าจีนบ้านม่วงสร้อยหมู่ที่ 3 ตำบลแม่นาเตยอดีตเป็นหมู่บ้านของชาวไทยใหญ่เข้ามาอาศัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ชื่อหมู่บ้านม่วงสร้อยเพราะเคยมีต้นมะม่วงเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านทำอาชีพการเกษตร มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกม่วงสร้อย สวนหมูป่าปาย จุดชมวิวธรรมชาติบ้านแม่ม่วงสร้อย สินค้าชุมชน เนื้อหมูป่า ผ้าทอ เครื่องจักสาน